ใจทนายอานนท์ไม้ระยองครั้งแรกเปิดใจหน้าเรือนจำมีการปล่อยตัว ไม้ระยองและทนายอานนท์ นี่เป็นครั้งแรกในคดีเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ตำรวจ ถอนคำสั่งฝากขัง ส่งผลให้เกิดการปล่อยตัวในคดีทางการเมืองนับว่าเป็นนิมิตหมายที่แปลก แต่ดี ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของ เยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกจนมาถึงนักเรียนเลวและ หนูรู้ว่าหนูเลว พลังเคลื่อนไหวของเยาวชนประชาชนและนิสิตนักศึกษาล่าสุดมีนักเรียนและแรงงานบอวินจะไม่ทนเมื่อวานนี้ ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือน จนถึงวันนี้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในคดีทางการเมือง เมื่อตำรวจยื่นคำร้องขอถอนคำฝากขัง โดยอ้างว่าสอบสวนเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องฝากขังต่อไป เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรและอานนท์และไม้ระยองเปิดใจครั้งแรกว่าอย่างไร ในสื่อออนไลน์ BBC ไทยบอกว่าศาลมีคำสั่งปล่อยตัวอานนท์นำพา ภานุพงษ์จาดนอกแล้ว ไทยรัฐออนไลน์บอกว่าศาลสั่งปล่อยไม้อานนท์หลังตำรวจสำราญราษฎร์ยื่นคำร้องขอยกเลิกฝากขัง มติชนออนไลน์บอกว่าครั้งแรกศาลอาญาสั่งปล่อยตัวอานนท์ไม้ ชี้ครั้งแรกในคดีเคลื่อนไหวทางการเมือง เราไปดูรายละเอียดกันที่มติชนออนไลน์ มติชนออนไลน์ รายงานข่าวเมื่อวันที่ 7 กันยายนเวลา 18 นาฬิกา บอกว่าครั้งแรกศาลอาญาสั่งปล่อยตัวอานนท์ไม้ ชี้ครั้งแรกในคดีเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวันที่ 7 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook ของ iLaw4 ได้โพสต์ภาพนายอานนท์นำพาทนายความ และแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอก และนายภานุพลจาดนอกไม้ระยองแกนนำเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษข้อความว่า 17.30 ปล่อยแล้ว อานนท์นำพาและภานุพงศ์ผู้ปราศัยกิจกรรมแฮชแท็กเยาวชนปลดแอกได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเจ้าหน้าที่เร่งทำเอกสารเพื่อการปล่อยตัวโดยเร็วนักข่าวหลายสำนักและผู้มาให้กำลังใจยังมาไม่ถึงทั้งสองก็ออกมาแล้วแยกย้ายกลับไปโดยเร็ว การปล่อยตัวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากศาลอาญาแจ้งว่าพนักงานสอบสวนถอนคำร้องคำฝากขังในวันที่ 7 กันยายน 2563 เพราะไม่ต้องการควบคุมตัวผู้ต้องหาอีกต่อไปศาลอาญาจึงส่งหมายปล่อยมาที่เรือนจำถือเป็นขั้นตอนและเหตุผลในการปล่อยตัวที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนื่องจากก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ขอให้ศาลสั่งควบคุมด้วยตัวเองภายหลังไม่กี่วันเกิดเปลี่ยนใจขอไม่ให้ควบคุมอีกต่อไปกระบวนการลักษณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในคดีทั่วไป และนี้เป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกในคดีเคลื่อนไหวทางการเมือง ถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น จังหวะการเคลื่อนไหวพลังของประชาชนเกิดการสั่นสะเทือนไปถึงใจกลางของอำนาจ ว่าวันนี้ 19 กันยายนจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ต้องลดทอนไม่ให้คนมาชุมนุมต้องทำให้เงื่อนไขในการชุมนุมลดลงน้อยที่สุด การปล่อยตัวทนายอานนท์นำพาและไม้ระยองถือว่าเป็นการลดเงื่อนไข ที่จะทำให้ประชาชนเข้าร่วมการชุมนุม หลังจากวันนี้ ตั้งแต่เช้ามีแฮชแท็กไม่เอารัฐประหารพร้อมมีการแจกจ่ายคู่มือการต่อต้านรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการใช้รถยนต์มาจอดให้เต็มกรุงเทพเพื่อขวางทางการเคลื่อนกำลังเข้ายึดอำนาจรวมถึง น้ำคนละแก้วสำคัญกว่าอาวุธ ที่พี่ดำผบ.อีกาได้นำเสนอความคิดเรื่องราวดังกล่าวสั่นสะเทือนว่าวันนี้น้ำแก้วเดียวเหมือนกับโบสีขาวได้สั่นสะเทือนใจกลางอำนาจของอนุรักษ์นิยม ในเมื่อศักดินากำลังจะพินาศประชาธิปไตยกำลังเจริญตำรวจถึงกับสั่งถอน หมายขังกันทีเดียว เราไปฟังนะครับว่าทั้งสองคนเปิดใจสั้นๆประมาณ2 นาทีว่าอย่างไร เชิญฟังครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันฉุกละหุกมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งทราบเมื่อกี้นะครับทราบเมื่อกี้นี่เองนะครับ ว่ามีการหมายปล่อยมา แล้วก็เจ้าที่แจ้งว่าทางเจ้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์เนี่ยไป ยื่นคำร้องต่อศาลว่าไม่ฝากขังเราแล้วนะครับ ก็คือปล่อยเราจาก การฝากขังนะครับ แล้วศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวนะครับ ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ เป็นกำลังใจนะครับให้กับนักต่อสู้ต่อไปแล้วก็ ทุกคนที่โดนคดีนะครับก็จะรู้ว่าไอ้การต่อสู้ของเราเนี่ยมันมีความสำคัญในทุกก้าวย่างนะครับที่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฝากขังการให้ทนายความยื่นคำคัดค้านการไต่สวนหรือแม้กระทั่งการ ยอมสละเสรีภาพส่วนตัวของตัวเองเนี่ยเพื่อยืนยันในหลักการนะครับซึ่งน่าจะเป็น บทเรียนให้กับผู้ใช้อำนาจในบ้านเมืองนี้นะครับว่าการใช้อำนาจนั้นต้องเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอ
ก็ ดีใจครับ ดีใจที่เมื่อกี้ได้รู้ข่าวว่าได้ลงมาเลยนะครับ ก็ดีใจที่ ขอบคุณทางศาลนะครับที่ได้พิจารณานะครับ แล้วก็ให้โอกาสพวกเราสองคนนะครับ ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพวกเราเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม เรายังคงต่อสู้เหมือนเดิม อย่างที่เราบอกไว้เสมอๆว่า ไม่สามารถ ขังเราได้แค่ตัว ไม่สามารถขังอุดมการณ์และความเป็นนักสู้ของพวกเราได้นะครับ เราก็ยังคงที่จะสู้ต่อไปนะครับ ให้ได้ซึ่งจุดหมายที่เราได้ตั้งเป้าไว้กลับมาเหมือนเดิม
และนั่นคือคำเปิดใจของทนายอานนท์นำพาและไม้ระยองทั้งสองคนยังยืนยันว่า ยังคงเดิมสำหรับอุดมการณ์ ที่จะยืนหยัดต่อสู้ต่อไปและการยืนยันไม่ขอประกันตัวหากมีเงื่อนไขของทั้งสองถือว่าวันนี้ได้ประกาศให้โลกเห็นโลกรู้ว่าสิ่งที่เขาทั้งสองตัดสินใจเป็นสิ่งถูกต้องแล้ว โปรดสังเกตว่าแม้กระทั่งชุดของทั้งสองคนก็ยังไม่มีการเปลี่ยนเป็นชุดนักโทษออกมา วันนี้เกิดอะไรขึ้นน่าวิเคราะห์น่าติดตามอย่ากระพริบตา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเปิดใจอานนท์นำพาไม้ระยองหน้าเรือนจำเป็นครั้งแรก และเป็นครั้งแรกที่มีการปล่อยตัว โดยพนักงานสอบสวนขอถอนหมายฝากขัง นับว่าเป็นคดีทางการเมืองครั้งแรกที่มีการปฏิบัติแบบนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วงเวลาที่กำลังมีการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ